เสพดราม่าดราม่าวันนี้วันเพ็ญเดือน สิบสอง แต่ดราม่ากองเต็มฟีด หลายเพจออกมาขอความร่วมมืออย่าขายอย่าลอยกระทงขนมปังอย่าจุดพลุอย่าปล่อยโคมลอยคนห้ามก็ห้ามไปส่วนคนไม่สนใจบอกลอยอะไรก็ลอยเถอะแค่ปีละครั้งเองห้ามนี่ห้ามนั้นงั้นไม่ต้องมีประเพณีหรอกเราทั้งหลายชายหญิงทำใจนิ่งๆวันลอยกระทงเดี๋ยวเสพดราม่าเล่าให้ฟังค่ะห้าพฤศจิกายนวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง วันลอยกระทงประเพณีไทยขอบคุณพระแม่คงคาสะท้อนความศรัทธาการอยู่ร่วมกับธรรมชาติแต่ยุคปัจจุบันถูกปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับแนวคิดรักโลกค่ะแม้กระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติจะย่อยสลายได้แต่ถ้าหากมีปริมาณมากเกินไปก็ส่งผลให้น้ำเน่าเสียและกลายเป็นขยะสะสมอย่างภาพนี้จากเพจขยะมรสุมเป็นภาพมุมสูงปีก่อนๆกับจำนวนขยะมหาศาลหลังวันลอยกระทงหมื่นคนลอยร้อยคนเก็บประเพณีดีแต่ต้องปรับให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยด้านอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนายสุรินทร์วรกิจธำรงเสนอแนวทางลดขยะสามแบบคือหนึ่งครอบครัวหนึ่งกระทงใช้กับกล้วยใบตองดอกบัวหรือว่ากระทงน้ำแข็งหรือถ้าไม่เพิ่มขยะก็ลอยกระทงออนไลน์เอาจริงๆเขาก็พยายามรณรงค์มาต่อเนื่องหลายปีให้หลังนะคะแต่คำเตือนที่พูดกันเยอะที่สุดในปีนี้ก็คืออย่าลอยกระทงขนมปังเพราะถึงมันจะย่อยได้แต่พอลงน้ำพร้อมกันเป็นหมื่นๆใบมันกลายเป็นขยะสะสมน้ำเน่าเสียปลาไม่ทันกินแถมบางทีกินมากปลาก็ตายกรุงเทพประกาศชัดงดลอยกระทงขนมปังและกระทงอาหารปลาในสระน้ำสวนสาธารณะนี่คือวัสดุที่สร้างปัญหาต่อการจัดเก็บมากที่สุดเพราะว่ามันเปื่อยยุ่ยง่ายไม่ได้ถูกปลากินหมดสุดท้ายจมอยู่ก้นสระต้องใช้เวลาฟื้นฟูน้ำเป็นเดือนๆเพจดราม่าแอดดิกก็ช่วยขยี้ว่าไม่มีอะไรทำลายสิ่งแวดล้อมได้เท่ากับกระทงขนมปังอีกแล้วพร้อมขอร้องร้านค้าอย่าขายเลยครับถ้าไม่มีคนขายก็ไม่มีคนซื้อไปลอยส่องความเห็นชาวเน็ตก็มีไม่น้อยนะที่บ่นว่าห้ามอะไรกันนักหนาแต่ก่อนบอกกระทงโฟมเป็นผู้ร้ายนี่กระทงขนมปังเป็นผู้ร้ายอีกแล้วกว่าจะออกประกาศก็ช้าคนทำมาหากินลงทุนไปล่วงหน้าแล้วปรับตัวตามไม่ทันนักอนุรักษ์หรอกนี่ยังไม่รวมมาลดยอดให้กระทงละครอบครัวหรือให้คนไปลอยออนไลน์อีกนะนึกถึงใจพ่อค้าแม่ค้าบ้างงานมันมีปีละครั้งจะเอาอะไรกับแค่ลอยกระทงวันเดียวโอ้ยไปตามโรงงานนู่นเขาปล่อยน้ำเสียกันทั้งปีอีกหน่อยความเป็นประเพณีไทยก็ไม่เหลือ แต่ฝั่งรักโลกก็ไม่ยอมเหมือนกันนะบอกว่าไม่ได้ตามประเพณีแต่โลกนั้นมันแย่ลงทุกวันถ้าเป็นคนก็คือคนป่วยหนักเพียงแต่ว่าเพราะโลกมันกว้างใหญ่ไงเลยมองไม่เห็นความเจ็บป่วยที่เป็นอยู่ประเพณีก็มีแต่ปรับเปลี่ยนรูปแบบได้นี่เขาก็เตือนกันทุกปีให้ความรู้ทุกปีปลาตายยกบ่อแต่คนขายก็ดื้อทุกปีทำมาหากินก็เข้าใจแต่มีจิตสำนึกหน่อยอย่ามองแต่ผลประโยชน์ตัวเองฝั่งที่พยายามจะหาทางออกเสนอว่าเป็นกระทงกะลาดีไหมบางวัดเนี่ยเขาใช้ไอเดียนี้เก็บง่ายด้วยพอลอยเสร็จเก็บกะลาไว้ใช้ปีหน้าได้อีกหรือว่าลอยกระทงน้ำแข็งแต่ไม่ต้องปักธูปเทียนเพื่อไปเพิ่มขยะหรือว่าลอยในบ่อปิดหรือในอ่างหรือในกระมังแม้จะได้จบจบไป สาย hardcore บอกไม่ต้องลอยเลยลอยที่ไหนก็เพิ่มขยะทั้งนั้นถ้ารักพระแม่คงคาแค่ไม่ทิ้งถ้ารักจริงไปทำให้แม่น้ำคูคลองใสสะอาดดีกว่าบางคนบอกยกเลิกประเพณีนี้ไปเลยแค่ไปเที่ยวงานก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้นี่ยังไม่รวมโคมลอยที่เป็นภัยทางอากาศเห็นแม้สร้างมลพิษทั้งทางน้ำและอากาศไม่เห็นจะมีข้อดีเลยบางคนถึงขั้นให้เอาออกจากปฏิทินไปเลยนะเด็กจะได้ไม่ต้องเสี่ยงมือกุดด้วย พอพูดถึงมือกุดนึกถึงพลุประทัดโคมลอยที่มาคู่กันกับกระทงเลยค่ะเป็นไอเทมฮิตในเด็กๆแล้วก็มักจะมีข่าวทุกปีว่ามีคนมือขาตาบอดบาดเจ็บจากแรงระเบิดพลุดอกไม้ไฟไม่ใช่แค่นั้นในทุกปีคือลอยกระทงคือวันที่หมาแมวหนีหายออกจากบ้านมากที่สุดเพราะว่าแตกตื่นตกใจเสียงดังเจ้าของควรหาที่มิดชิดแล้วก็อยู่ใกล้ๆสัตว์เลี้ยงไว้นะคะเสพดราม่าเสริมข้อควรรู้ทางกฎหมายการปล่อยโคมลอยหรือว่าบั้งไฟอาจสร้างความเสียหายต่อการบินและหากไม่ได้รับอนุญาตมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทส่วนการจุดหรือว่าจำหน่ายดอกไม้เพลิงทุกชนิดถือว่าเป็นวัตถุระเบิดต้องได้รับใบอนุญาตจากนายทะเบียนท้องถิ่นก่อนและความที่มันมีงานกลางคืนใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเมาแล้วขับหรือว่าเมาแล้วทะเลาะวิวาทก็มีโทษทั้งจำทั้งปรับเหมือนกันฟังมาถึงตรงนี้ไม่ได้อยากให้งานลอยกระทงกล่อยนะคะเป็นห่วงอยากให้ค่ำคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองของท่านมีความสุขปลอดภัยและไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเสพแล้วก็จบ